สวัสดีเจ้า หน่อไม้แหมแล้วเน่อ หน่อซางเหมือนเดิมเจ้า ช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ มันออกนักขนาดเลยเจ้า วันนี้เฮาจะเอามาต้มละไว้เจ้า เอาไว้เยียะกับข้าวแหมหลายๆ อย่างเจ้า กิ๋นบ่ดายกะลำนะเจ้า ถ้าหน่อต้มสุกแล้ว หน่อซางมันหวานเจ้า เยียะก็บ่ใจ้ยากเจ้า ตัดเอาตี้แข็งๆ ออกเหีย เหลือก้าตี้อ่อนๆ ลอกเปลือกออกนักๆ หน่อย ล้างน้ำหื้อสะอาดเจ้า มันเยียะบ่ยากแต๊เจ้า แต่ว่ามันใจ๊เวลาในก๋านต้มหื้อสุกเมินนะเจ้า ปั๊วะ วันค่ำคืนฮุ่งปะเจ้า อู้เล่นเจ้า 3 ชั่วโมงก็ได้กิ๋นแล้วเจ้า อันนี้เตาอั้งโล่ของเฮาเจ้า สมจื้อเลยเจ้า ใจ๊มาเมินละ หวังว่ามันจะฮับน้ำหนักน้ำกับหน่อไม้ได้เน่อ ก็ลองผ่อเจ้า มันบ่มีละ มันมีแก่นเดียวเจ้า อันที่จริงนะเจ้า มันโล้ไปแล้ว แต่อี่แม่เปิ้นเอาไปสุบใส่ไว้ในกระถางต้นไม้เจ้า เป๋นกระถางดินเผา มันสุบได้ปอดีเลยเจ้า ใจ๊ได้จ๊าดเมินจ๋นเถิงบ่าเดี่ยวเนี่ยเจ้า งานนี้มีลุ้นนะเจ้านะ เฮาจะดังถ่านเอานะเจ้า ไฟมันแฮงดี แล้วมันก็บ่มีควันตวยเจ้า ควันจะได้บ่ไปรบกวนจาวบ้านเปิ้นเจ้า
นี่อีดี
แต่อันนี้บ่ต๋านะเจ้า ควันนี่นะ มันเป๋นควันไม้เกี้ยเจ้า หันเต๋าโล้แล้วเป๋นตี้เอ็นดูเจ้า มันบ่เต้ากั๋นเจ้า ต้องเอาดินมาฮองไว้หื้อมันเต้ากั๋นเจ้า โอ้ งานนี้มันจะรอดก่อหา เอาน้ำเข้าใส่เจ้า แล้วเอาหน่อไม้เข้าใส่เลยเจ้า มาลุ้นกั๋นผ่อนะเจ้าว่างานนี้ เต๋าโล้ของเฮามันจะโล้ลงกาว่าหน่อไม้เฮาจะต้มสุกเจ้า หม้อนึ่งแก่นนี้เฮาก็มีแก่นเดียวนะเจ้า ถ้าใผผ่อคลิปไอ้ตี้ผ่านๆ มาก็หม้อนึ่งแก่นเนี่ยเจ้า ตี้เยียะขนม ใจ๊มาเมินหลายปี๋แล้วเจ้า ใจ๊อยู่แก่นเดียวเนี่ยเจ้า ต๋อนนี้ 5 โมงแลงเจ้า ต้มไปเรื่อยๆ เจ้า กะเดี๋ยว 2 ทุ่มเฮาค่อยมาใจ๋ผ่อกั๋นแหมกำนะเจ้า ได้เวลาไปใจ๋ผ่อแล้วเจ้า เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มป๋ายแล้วเจ้า ไปผ่อดูว่าหน่อไม้ตี้เฮาต้มไว้แต่แม่ค่ำตะเกียะเจ้า 5 โมง 5 โมงแลงตะกี้ มันเป๋นจาใดพ่องละเจ้า ผ่อดูเจ้า ไฟถ่านมันแฮงขนาดเลย เต๋าก็ปอจะดีโล้ เฮาเติมน้ำมาสองสามรอบแล้วเจ้า อันเนี้ยสุกแล้วเจ้า ดีกิ๋นละ แต่เฮายังบ่ปอเตื้อเจ้า เฮาจะต้มต่อไปแหมเจ้า
คิง กิ๋นหยัง กิ๋นปวกเหรอ คิง
ช่วงนี้ฝนตกนักเจ้า แมงเม่ามันก็เลยออก แม่ค่ำแม่คืนเจ้า ตุ๋มบ้านนอกก็เงียบเจ้า ค่ำมาก็เงียบละ เปิ้นปิดไฟนอนกั๋นหมดเจ้า
ไหนเจ้า
เออ ใส่ง่าย
เดี๋ยวมันก็เลาะปีก มันก็เดินหนีไปเนี่ย
กำเดียวเฮาก็จะเข้าบ้านละเจ้า เอาเป๋นว่าใส่ถ่านละไว้ แล้วก็เติมน้ำละไว้ ก็อ่อมต้มไว้จ๋นเถิงวันพูกแม่เจ๊าเจ้า แล้ววันพูกแม่เจ๊าเฮาค่อยมาใจ๋ผ่อ บ่ใจ้ว่ามาใจ๋ผ่อต๋อนแม่เจ๊า เต๋าโหลเหี่ยฟืนนะเจ้า <laughs> อันนี้ก็วันพูกแม่เจ๊าค่อยมาผ่อกั๋นเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาเติมน้ำละไว้ก่อนเจ้า เปิดมาก็หอมหน่อไม้ต้มเลยเจ้า เติมน้ำละไว้ก็ใส่ถ่านละไว้ แล้วก็ไปนอนกั๋นเจ้า วันพูกแม่เจ๊าค่อยมาใจ๋ผ่อเจ้า เอาละ ละไว้เนี่ยเจ้า ไป ปิดไฟ วันพูกแม่เจ๊าค่อยมาใจ๋ผ่อเจ้า ละไว้เนี่ย ปะกั๋นแม่เจ๊านะเจ้า เจ๊าแล้วเจ้า ได้เวลาไปใจ๋ผ่อหน่อไม้เฮาแล้ว เอาถาดไปเหียใบเจ้า ไปผ่อลอ โอ้ ไฟมอดแล้วเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาเปิดผ่อว่าน้ำมันแห้งก่อ
ไฟมอดแล้ว
น้ำแห้งไปจ๊าดนักเจ้า แต่ก็ปอดีอะ มาแกะจิมผ่อกั๋นเลยเจ้า แกะกิ๋นกั๋นเลย งามขนาดเลยเจ้า กิ๋นได้เลยเจ้า ลำเจ้า แล้วก็เอาไปเยียะกับข้าวได้แหมหลายอย่างตวยเจ้า ต้ม แก๋ง ผัด ยำ จิน้ำพริก จิลาบ แล้วแต่ชอบนะเจ้า ฝากกดไลก์ ฝากกดติดตามช่องนกอ้วนๆ ตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า